อยากจะบอกเลยว่าติวออนไลน์มีข้อได้เปรียบหลายอย่างครับ มัน any place any time แล้วก็ anywhere มันสามารถทบทวนได้นะครับ ยิ่งทบทวนผมบอกเลยว่ายิ่งแม่นครับ
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ทัศน์ปฐมพล น้อง อาทิตย์ใจกล้านะครับ ลูกศิษย์ ผู้สอบแข่งขันบรรจุเป็นข้าราชการ กรุงเทพมหานคร
ใช่
ซึ่งเป็นครั้งที่ 1/2564 นะครับแต่มารายงานตัวกันในวันนี้ก็คือ
ครับ
27 พฤษภาคม
ครับผม
2565 ครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อ อาทิตย์ใจกล้านะครับผม จบการศึกษานะครับ คณะรัฐศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับระดับปริญญาตรีนะครับระดับปริญญาโทจบจากคณะรัฐประศาสนศาสตร์นะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเกียรตินิยมครับ
บรรจุเป็นข้าราชการเนี่ยจุดหันเห อยากมาสอบราชการเนี่ยมันไม่แน่ใจว่ามีเหตุผลอะไรพิเศษตรงไหนบ้างครับ
เหตุผลที่ผมมาสอบข้าราชการครับส่วนหนึ่งก็มาจากการสนับสนุนของทางครอบครัวของครอบครัวด้วยนะครับผมที่อยากให้ เรามารับราชการส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือข้าราชการเป็นอาชีพที่ได้รับใช้ประชาชนนะครับ อาจจะพูดแล้วฟังดูง่ายๆแต่ความจริงมันค่อนข้างที่จะทำยากเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะมีเกียรตินะครับผมแล้วก็อาชีพตรงนี้อยากจะบอกว่าเป็นอาชีพที่เราทำแล้วเหมือนกับเราได้สะสมบุญกุศลด้วยในการที่เราได้รับใช้ประชาชนนะครับดูแลประชาชนและใช้ความรู้ความสามารถหรือองค์ความรู้ที่เราได้เรียนมานะครับในการทำงานนะครับพัฒนาตัวเองพัฒนาหน่วยงานนะครับแล้วก็พัฒนาทีมงานนะครับให้เรามีความรู้ความสามารถหรือต่อยอดความรู้ตรงนี้ต่อไปครับ
โอ้จากฟังปณิธาน ความ แน่วแน่ที่จะมาเป็นการสอบราชการนะครับ ฟังตรงนี้โอ้โหเหมือนกับต้อนรับนโยบายของท่านผู้ว่าใหม่เลยนะครับท่านชัชชาติ
ของชัชชาติ
นะครับ
ครับผม
น้องอาทิตย์ครับ การมาสอบราชการอ่านเองก็ได้แต่วันนี้น้องอาทิตย์เลือกที่จะมาติวกับสถาบันอาจารย์ทัศน์ปฐมพลสิ่งที่อยากทราบก็คือ1รู้จักสถาบันอาจารย์ทัศน์ยังไง
ครับผม
2ตัดสินใจยังไงถึงจะมาเลือกติวของสถาบัน
ครับผม
นะครับแล้วก็คำถามที่3หลังจากลงติวไปแล้ว ความสำเร็จ ในการสอบ ก็คือ เนื้อหาในการติวที่สถาบันมอบให้เนี่ย สามารถตอบโจทย์หรือช่วยในการสอบครั้งนี้ได้มากน้อยแค่ไหนก็3คำถามรัวๆนะตรงนี้ครับ
ได้ครับ ขอตอบแบบลักษณะเป็นองค์รวมแล้วก็ชัดเจนในประเด็นเลยแล้วกันนะครับผม อย่างแรกสนามแรกที่ผมลงสอบคือข้าราชการส่วนท้องถิ่น ไม่ได้ลงติวเลยนะฮะ ก็คือ ได้ขึ้นบัญชีมาลำดับประมาณที่ 50 นะครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็สงสัยว่าทำไมเราอ่านหนังสือเองอ่านมาอย่างดีเก่งมาอย่างดีแล้วทำไมลำดับมันถึงอยู่ที่กลางๆนะครับ เพราะว่าขึ้นบัญชีประมาณ 96 คนนะครับ แล้วก็ไม่ได้เรียกรอบแรกด้วย อันนี้ก็เป็นคำถามแรก และตอนนี้ก็ยังเรียกไม่ถึงนะครับ
ตำแหน่งอะไรฮะโทษที
นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการเช่นเดียวกันฮะ
อ๋อนักวิเคราะห์ด้วยของเขตอะไรของท้องถิ่น
ภาคกลางเขต1ครับ
อืมภาคกลางเขตหนึ่งครับ
ครับ แล้วก็ สนามที่2นะครับก็คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นะครับ ก็ได้ขึ้นบัญชีลำดับที่ 42 ซึ่งเรียกรอบแรก
อืม
22 คน ซึ่งก็เราก็ไม่ได้โดนเรียกรอบแรกอยู่ดี แล้วก็ ไม่รู้เลยว่าเราจะโดนเรียกเมื่อไหร่ ตรงนี้ก็เลยเริ่มเป็นจุดหันเหนะครับ ผมก็เริ่มศึกษาจากพี่ๆถามพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็จากใน YouTube นะครับ แล้วก็ใน Facebook หรือว่าใน กลุ่มติวต่างๆ มีหลายท่านแนะนำสถาบันติวของอาจารย์ทัศน์มานะครับ ต้องขออนุญาตนำเรียนตรงนี้ ผมเริ่มจากการไปเรียน
อืม
YouTube ฟรีของอาจารย์ก่อน ในพรบพระราชกฤษฎีกากฎหมายบ้านเมืองที่ดีนะครับตรงนี้ก็รู้สึกว่า
อืม
มันมีมุมมองที่แตกต่างออกไปจากการที่เราเอาพรบหรือพรดเนี่ยมาอ่านเอง บางอย่างคือเราอ่านแล้วเราตีความอีกแบบหนึ่งแต่อาจารย์ทัศน์ตีความได้ชัดเจน กฎหมายคือกฎหมายมันดิ้นไม่ได้
อืม
ในส่วนนี้ก็เลยเกิดความประทับใจ ว่าอาจารย์มีเทคนิคในการติวด้วย และมีเทคนิคในการจำด้วย ผมเริ่มจำแม่นมากขึ้นในพระราชกฤษฎีกาตัวนี้
อืม
ผมก็เข้าไปดูรีวิวของท่านอาจารย์ก็ หลาย ๆ ท่านก็ประสบผลสำเร็จ สอบบรรจุรับราชการได้ที่ 1 หลายท่าน ก็ค่อนข้างเริ่มที่จะเชื่อมั่นในสถาบันติวของท่านอาจารย์ทัศน์นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ดู YouTube ฟรีของท่านอาจารย์ไปเรื่อย ๆ จนสนามที่3เนี่ยสนามกทมเนี่ย เรา ไม่อยากที่จะบรรจุรอบที่2หรือรอบที่3แล้ว อยากได้บรรจุรอบแรกเลย
อืม
คือเรียกรอบแรกเลย คำถามสำคัญอยู่ว่าทำอย่างไร ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยแล้วเราเรียนติวเนี่ยเราสามารถอัพคะแนนได้ให้มันมากขึ้น เราไม่อยากได้ลำดับที่กลางๆแล้ว เราอยากติดลำดับต้นๆ1ใน 10 1ใน 3 หรือ1ใน 5 พอผมตัดสินใจมาลงเรียนกับท่านอาจารย์นะครับที่เป็นลักษณะการติวออนไลน์
อืม
ผมอยากจะบอกเลยว่าการติวออนไลน์หลายคนอาจจะบอกว่าการ interaction การหรือการปฏิสัมพันธ์กันหลาย ๆ อย่าง มันจะไม่เท่าการ face to face หรือการเจอต่อหน้า ผมอยากจะบอกเลยว่าติวออนไลน์มีข้อได้เปรียบหลายอย่างครับ มัน any place any time แล้วก็ anywhere
อืม
มันสามารถทบทวนได้นะครับ ยิ่งทบทวนผมบอกเลยว่ายิ่งแม่นครับ ยิ่งทบทวนยิ่งแม่น เพราะผมดูคลิปผมทบทวนบ่อยมาก พอเราแม่นเราจะเกิดการจำบวกกับเทคนิคของท่านอาจารย์ทัศน์แล้วก็ ครูหนึ่งนะครับ เทคนิคการจำอย่างไรให้เราจำได้แม่น จุดไหนเป็นจุดสกัด จุดไหนจุดออกข้อสอบท่านอาจารย์เขาจะทำสรุปรวมไว้เลย กรุงเทพมหานครมีพรบของกรุงเทพมีแผนพัฒนากรุงเทพ20 ปี400 500 กว่าหน้าครับ คำถามสำคัญอยู่ที่ว่า500 กว่าหน้านี้คุณอ่านเองคุณจำได้หมดหรือไม่ ต่อให้คุณจำได้หมดคุณทำข้อสอบคุณจะแม่นหรือเปล่า แต่สถาบันอาจารย์ทัศน์นะครับมีเทคนิคในการหาจุดสกัดออกข้อสอบนะครับในการรวบรวมข้อสอบของปีก่อนๆด้วยและท่านอาจารย์หนึ่งและท่านอาจารย์ทัศน์ก็สกัดมันออกมาเป็นข้อสรุปสั้นๆเป็นจุดที่น่าสนใจและเป็นประเด็นที่น่าจะออกข้อสอบและผมก็ได้ทำข้อสอบนะครับแล้วก็ออกจริงๆออกจริงๆตามที่ท่านอาจารย์ได้เก็งไว้นะครับแล้วก็ติวเอาไว้อยากจะบอกว่ารู้สึกประทับใจมากๆนะครับในการตัดสินใจลงติวตรงนี้แล้วผลคะแนนที่ได้คือได้ลำดับที่1ของประเทศ ก็ค่อนข้างที่จะตกใจและ ผมคิดว่าถ้าผมตัดสินใจลงติวสถาบันของอาจารย์ทัศน์ตั้งแต่สอบท้องถิ่น ก็ไม่แน่ว่าผมอาจจะได้บรรจุรอบแรกไปแล้วรวมทั้ง สิทธิมนุษยชนแห่งชาติเช่นเดียวกันผมก็อาจจะได้เรียกบรรจุรอบแรกไปแล้วเช่นเดียวกันครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับในสถานการณ์โควิด อย่าคิดว่าการเรียนออนไลน์มันเป็นข้อเสียเปรียบการเรียนออนไลน์มันเป็นข้อได้เปรียบเราสามารถทบทวนเนื้อหาได้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทบทวนหลังเราทำงาน หรือก่อนทำงานหรือก่อนนอนหรือตอนเที่ยงเราสามารถทบทวนได้ยิ่งทบทวนยิ่งแม่นครับยิ่งได้เทคนิคไปยิ่งแม่นครับ ยิ่งได้จุดสกัดสอบไปนะครับ คะแนนยิ่งอัพครับ อยากจะบอกเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ตามล่านะครับแล้วก็ตามหาความฝันที่อยากเป็นข้าราชการนะครับผมขอแนะนำเลยว่าสถาบันนี้ของท่านอาจารย์ทัศน์นะครับไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนการันตีด้วยผลงานความสำเร็จนะครับล่าสุดก็คือ ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการนะครับอันดับหนึ่งของประเทศนะครับครั้งที่ 1 2564 ของข้าราชการกรุงเทพมหานครนะครับยังไงผมขอฝากเพื่อนๆที่ตามหาความฝันที่อยากรับราชการนี้ไว้ด้วย ลงติวกับท่านอาจารย์ทัศน์ไม่เสียใจแน่นอนขอบพระคุณครับ
ก็ขอบคุณน้องอาทิตย์ใจกล้าอีกครั้งนะครับอันดับหนึ่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนกรุงเทพมหานครมารายงานตัวในวันที่
ครับ
27 พฤษภาคม
ครับ
2565 ขอให้น้องอาทิตย์นะครับ
ครับ
ก็ประสบแต่ความสำเร็จความเจริญและก็ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่าน
เพราะว่าเรียนออนไลน์อยู่ที่ไหนก็เรียนได้
อธิบายแล้วเข้าใจง่าย
จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าทำความฝันได้สำเร็จเร็วมากขึ้นค่ะ
ก็ ขอบคุณจริงๆ
ติวเพื่อเป็นที่หนึ่ง
ติวก่อนพร้อมก่อน เมื่อโอกาสมาถึงไม่พลาดแน่นอน เพราะเราทุ่มเท มุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อความสำเร็จของลูกศิษย์ทุกคน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 0900532287 สมัครติวผ่านไลน์ ID ได้ที่ @touch_pathomphon และคลิกชมผลงานความสำเร็จได้ที่ www.pathomphon.com เพิ่มโอกาสสอบติดพิชิตความเป็นหนึ่งกับเรา สถาบันติวสอบเข้าหน่วยงานราชการอาจารย์ทัดปฐมพล เพราะเราติวเพื่อที่หนึ่งไม่ใช่แค่สอบผ่าน พร้อมแล้วสมัครเลย